ฉันคือเหยาเล่อหลิน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะถูกโอนย้ายจากแผนกสนับสนุน มาอยู่ที่แผนกนักรบชุดเกราะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ นี่เฉียวอัน <laughs> เธอยังตามฉันมาอีกเหรอเนี่ย ดิ้งดอง ฉันมีเรื่องที่อยากจะถามเธอน่ะ เอ๊ะ หากนายอยากรู้ว่าฉันจัดการโอนย้ายไปยัง Constructor ได้อย่างไร ก็เพราะว่าความสามารถของฉันตรงตามมาตรฐานเป๊ะเลย ถึงอย่างนั้นฉันก็จะไม่ปฏิเสธว่าฉันใช้อิทธิพลบางส่วนของตระกูลเหยา การฝึกรอบปฏิบัติครั้งก่อนมีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรอ เมื่อมองข้ามความจริงที่ว่าเธอเป็นหญิงสาวผู้มีสิทธิพิเศษของตระกูลเหยา แม้ว่านักเรียนธรรมดาคนหนึ่งจะถูกค้นพบโดยบังเอิญว่ามีพรสวรรค์ในการใช้เกราะรบ แต่ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะถูกโอนย้ายจากแผนกสนับสนุนมายังชั้น Constructor ได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ พูดตรงๆก็คือ นี่ดูเหมือนเป็นการเตรียมการพิเศษที่ทำขึ้นโดยเฉพาะ เพื่อทำให้เขาเข้าแข่งขันในสถาบัน ฉันคิดว่าต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างการออกภาคสนาม ฉันไปถามนักเรียนจากแผนกสนับสนุนคนอื่น แต่ทุกคนก็บอกว่าเป็นข้อมูลลับ เธอปฏิเสธที่จะบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น นายก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นความลับ แล้วทำไมนายยังจะถามฉันอีกล่ะ แต่เกราะรบสีขาวนั้นต้นแบบเกราะรบจากเทคโนโลยีเทียนซู กลอุบายเพื่อหลอกนักเรียนธรรมดา ตระกูลเหยาของเรารู้ดีพอ พวกเขาไม่มีชุดเกราะรบต่อสู้ประเภทนั้นหรอก เมื่อไหร่กันที่เฉียวอันได้เกราะต่อสู้แบบนั้นมา ร่างนั้นดูเหงาเหงานิดหน่อยนะ นอกซากปรักหักพัง คลาสนี้เป็นการฝึกปฏิบัติจริง พวกเธอทุกคนจะต้องกระจายออกไป และออกตามล่าซอมบี้ทีละตัวในซากปรักหักพัง นำแกนกลางของพวกมันกลับมา จำนวนแกนที่พวกเธอได้รับจะส่งผลต่อคะแนนของพวกเธอในคลาสนี้ แชมเปี้ยนที่มีคะแนนสูงที่สุด มีสิทธิ์ใช้ชุดเกราะต่อสู้ที่ดีที่สุดของสถาบัน รับสิทธิประโยชน์สุดพิเศษ นอกจากนี้ยังใช้เป็นพิธีต้อนรับนักเรียนใหม่ด้วย โชว์ความแข็งแกร่งของพวกเธอว่าคือใคร แชมป์ของคลาสนี้ เย้ครับ ฮึ หืม เหยาเล่อหลิน เรารู้จักกันมานานแล้ว แต่ฉันยังไม่เข้าใจเธอเลย เธอเคยดูถูกเทคโนโลยีของเทียนซูเพื่อแข่งขันกับกลุ่มเหยา เธอจะปฏิบัติตามคำสั่งห้ามพูดเรื่องเทคโนโลยีของเทียนซูได้อย่างไร เหยาเล่อหลินอาจจะเข้าใจสถานการณ์ของเสี่ยวอันมากกว่าใคร ผู้ชายคนนั้นมีความลับอะไรกันนะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ปู่ฉัน ฉันได้ยินจากอาจารย์ว่าบริเวณนี้มีซอมบี้มากที่สุด ไม่ว่าจะมีความลับอะไรก็ตาม ฉันจะไม่ยอมสละตำแหน่งแชมป์ของคลาสนี้หรอกนะ ยะ ตัง เฮ้ ถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นแค่ซอมบี้ ก็อย่าประมาทล่ะ นั่นคือเทคนิคเกราะต่อสู้ที่ยิงพลังงานที่ขับเคลื่อนส่วนของเกราะออกมาเหมือนลูกศร เธอเองก็อย่าจะพึ่งพาเทคนิคเกราะต่อสู้มากเกินไป ฮึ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 อิจฉาฉันแล้วหรอ ชิ เทคนิคเกราะต่อสู้ช่างน่าประทับใจ ใครจะอิจฉากันมาแข่งกันว่าใครจะฆ่าได้มากกว่ากัน ฟังดูดีนี่ ครึ่งชั่วโมงต่อมา เฮ้ นี่ ผู้ชายคนนี้ อาจารย์บอกว่าฉันสามารถจัดการแกนกลางได้ด้วยตัวเอง แกนกลางของซอมบี้กลายพันธุ์สามารถนำไปใช้สร้างอุปกรณ์ต่างๆ แม้ว่าซอมบี้จะเป็นซอมบี้กลายพันธุ์ระดับต่ำสุด แต่ก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ นี่เฉียวอัน เอ๊ะ เจ๋งมากเลย นายสุดยอดจริงๆ ฮ่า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 เป็นเพียงความโชคดีของฉันที่บังเอิญได้พบกับกลุ่มซอมบี้จำนวนมากน่ะ ฉันอาศัยโอกาสในการลงมือเพียงลำพังจึงตัดสินใจลองสวมชุดเกราะต่อสู้เสือขาว การแปลงร่างนั้นไม่ราบรื่นนัก แต่เทคนิคชุดเกราะต่อสู้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม ฉันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนร่างเต็มรูปแบบเพื่อใช้มัน ซอมบี้มากมายขนาดนี้แค่เพียงคนคนเดียว เฉียวอัน ด้วยความแข็งแกร่งของนาย รับรองว่านายจะคว้าแชมป์ในการแข่งขันของสถาบันที่จะมาถึงแน่นอน เธอพูดแบบนั้นไม่ได้ การแข่งขันของสถาบันเต็มไปด้วยผู้เข้าแข่งขันที่มีความสามารถ แชมป์ของการแข่งสถาบันน่ะจะได้รับรางวัลใหญ่ ฉันจะไม่ยอมยกให้ใคร ฮึ